ได้ได้
หนูใช้กรีดจะง่ายไหมแล้วแต่หนู
แล้วแต่เลย เอ๋
ยังลูกมันมีตรงนี้ <laughs> ที่บอกว่าคือ
หนูชอบง้างดูตลอดเลยอะ หนูไม่เคยมีอันนี้หนูอ่ะไม่มีรีโมทอันนี้
ป้าต้องซื้อของให้หนูยากนะลูกหนูมีทุกอย่างแล้วบนโลกใบนี้
เฮ้ยตัวที่หนูชอบด้วยอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เปิดเลยอ่ะ
ระวังนะลูกระวังค่ะ
อ๋อไอหมีอะนะ
อ๋อ
ใช่เรายังไม่ได้ต่ออันใหม่อ้าวมือ
ไหนดูซิไหนดูซิโอ้ยน่ารัก
เปิดไฟ
มันเปลี่ยนสีได้มั้งป้าก็ยังน่ะน่ะน่ะนั่นแหละนั่นลูกมันเปลี่ยนสีได้เห็นไหมไว้ที่หัวเตียงลูก
นี่น่ารัก
หนูต้องเอาไว้มืดๆอะค่ะ มันจะชัดกว่านี้
อืม